ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel ในคลิปนี้ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเหล่งฮู้ชง ฝึกวิชามหาเวทดูดดาวครับ ส่วนจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาฟังกันเลยครับ เหล่งฮู้ชงที่ถูกคุมขังอยู่ในห้องใต้ดิน ก็บังเอิญได้พบกับแผ่นป้ายเหล็กที่สลักเคล็ดวิชาแขนงหนึ่งเอาไว้ และวิชานี้ก็คือ มหาเวทดูดดาวนั่นเองครับ เหล่งฮู้ชงจึงตัดสินใจท่องเคล็ดวิชาที่สลักไว้บนแผ่นเหล็กจนหมดสิ้น แล้วค่อยล้มตัวลงนอน ในยามครึ่งหลับครึ่งตื่น คล้ายปฏิบัติตามเคล็ดข้อความที่ว่า จุดตั้งช่างมีพลัง กระจายไปยังจุดหยิมตก จากนั้นรู้สึกมีกำลังภายในสายหนึ่ง ไหลเวียนไปตามจุดชีพจรหยิมตก แขนขารู้สึกปลอดโปร่งสบายอย่างบอกไม่ถูก เหล่งฮู้ชงพลันฉุกคิดขึ้น ผิดท่าแล้ว กำลังภายในของเราหลั่งไหลออกไปเช่นนี้ ยายมิใช่กลับกลายเป็นคนพิการในชั่วพริบตาหรอกหรือ ในยามตื่นตระหนก รีบพลิกกายลุกขึ้น กำลังภายในก็หลั่งไหลออกจากจุดหยิมตกทันที รู้สึกเลือดลมพุ่งพล่านปั่นป่วน ผ่านไปเนิ่นนาน ค่อยระงับสติลงได้ จึงสร้างความปิติยินดียิ่ง ครุ่นคิดอยู่ในใจว่า เราได้รับบาดเจ็บสาหัส เนื่องเพราะภายในกายนั้นสะสมลมปราณ 7-8 สายของหกเซียนหุบเขาท้อ และหลวงจีนปุ๊กกาย แม้แต่จอมแพทย์ยังไม่สามารถรักษาเราได้ เจ้าอาวาสปิงเจงก็บอกว่ามีแต่ต้องฝึกคัมภีร์เปลี่ยนกล้ามเนื้อเท่านั้น จึงจะสามารถขับลมปราณออกไปได้ทีละน้อย แต่คิดไม่ถึงว่าเคล็ดวิชาที่จารึกบนแผ่นป้ายเหล็กนี้กลับสอนให้เราสลายลมปราณออกไปได้ แม้ว่าผู้อื่นจะกลัวสูญเสียพลังภายใน แต่เรากลับกลัวว่าไม่สามารถสลายกำลังภายในออกไปได้ เมื่อมีวิธีฝึกเช่นนี้ยายมิใช่ประเสริฐยิ่ง เหล่งฮู้ชงยินดียิ่งนัก ยื่นมือลูบคลำเคล็ดวิชา และฝึกฝนตามลำดับเที่ยวหนึ่ง เพียงหนึ่งชั่วยาม ลมปราณ 7-8 สายที่สะสมอยู่ภายในจุดตังช่าง ก็ถูกขับสลายออกไป และไหลเข้าสู่ชีพจรหยิมโต๊กส่วนหนึ่ง แม้จะไม่สามารถขับสลายออกไปจนหมดสิ้น แต่อาการเลือดลมพุ่งพล่านกลับทุเลาลงมากนัก เหล่งฮู้ชงจึงพูดขึ้นว่า ยิ้มอ้วกเกี้ย แม้ท่านจะทิ้งเคล็ดวิชานี้ไว้เพื่อทำร้ายคน แต่เมื่อตกอยู่ในมือของเรากลับเป็นประโยชน์แก่เรายิ่งนัก เหล่งฮู้ชงสลายพลังโดยไม่หยุดยั้ง เมื่อฝึกปรือไปอีกสักพัก ร่างกายก็ปลอดโปร่งสบายอีกส่วนหนึ่ง ครุ่นคิดอยู่ในใจว่า เราหลังจากขับสลายพลังหกเซียนหุบเขาท้อและหลวงจีนปุ๊กก่ายไปจนหมดสิ้นค่อยฝึกวิชากำลังภายในของสำนักฮั่วซัวใหม่แม้จะต้องเริ่มฝึกใหม่ทุกประการแต่ชีวิตของเรานับว่ารอดกลับคืนมาได้ เหล่งฮู้ชงนอกจากจะรับประทานอาหารแล้วก็ฝึกปรือลมปราณตลอดเวลาเขาไม่ทราบว่าตนเองนั้นฝึกปรือวิชากำลังภายในที่ร้ายกาจที่สุดจนสำเร็จ และไม่เพียงแต่ขับสลายลมปราณของหกเซียนหุบเขาท้อกับหลวงจีนปุ๊กก่ายแห่งเส้าหลินจนหมดสิ้นเท่านั้นตอนที่หนีออกมาจากคุกใต้ดินระหว่างที่คว้าจับข้อมือของเฮกแปะจื้อยังดึงดูดกำลังภายในชั่วชีวิตของเขามาด้วยและนำมาสะสมที่จุดตังช่างแล้วค่อยกระจายไปยังชีพจรทั้ง8ซึ่งเท่ากับว่าได้รับพลังของยอดฝีมือมาเพิ่มให้กับตัวเองครับ เหล่งฮู้ชงจึงรู้สึกคึกคักแจ่มใสกว่าเดิมมากหลาย และนี่ก็คือการฝึกวิชามหาเวทดูดดาวของเหล่งฮู้ชงที่บรรยายไว้ในนิยายครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับสุดยอดวิชามหาเวทดูดดาวที่เหล่งฮู้ชงฝึกแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง แล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น อย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ